Welcome to prephim Channel ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ เนื่องจากบูมบูมเขาไปเสริมสวยมาครับเขาไปสักปากมาแล้วก็ตอนนี้ปากเขาลอกอยู่นะครับกำลังแบบทุเรศเลยจริงบูมนั่งอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่านั่นแหละครับปากเบิร์นอยู่ก็เลยอยู่กับผมคนเดียวบ้างส่วนวันนี้เราจะทำเพลงอะไรกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับบูมเขาเลือกมาเพลงอะไรครับ เปิดมาเปิดมาเปิดมา
เพลงของ Pondering ที่มีคนขอนานแล้ว
อ๋อนี่ได้มาแล้วครับวันนี้เพลงที่เราจะมาทำครับก็คือเพลงที่มีคนขอมาแสนนานแล้วนะครับทุกคนของ Pondering นะครับผม Round ยี่สิบเอ็ด เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรผมก็ไม่รู้
ช่วงนั้นนะคือคนจะขอเยอะมาก
ช่วงก่อนหน้านี้ครับคนขอแบบเพียบแต่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับวันนี้มาทำให้ละมีผมคนเดียวก็ดูกันด้วยนะแล้วก็ตามไป recap ด้วยไปฟังเพลงก่อนเลย ไป Pondering O Schooling
โยมึงคิดว่าผู้หญิงสวยๆ บางคนต้องการอะไรระหว่างมงกุฎย่ากับแพนโดราคงตอบไม่ยากใช่ไหมเธออยากใส่แบรนด์เนมเต็มตัวแล้วก็มีผู้ชายเปย์เงินทองให้เธอนอนกันอยู่ที่บ้านสบาย
แพนโดล่าดิครับ
เพื่อนหลายคนแยกทางแล้วต่างก็ลืมกันบางคนรู้จักแต่เด็กเล่นซนกันจนสมือดำกี่คนที่แม่งลืมกูไปแล้วแต่กูไม่ลืมมันแล้วจำกูได้อย่างดีในตอนที่แม่งต้องการจะยืมตังค์วัยมัธยมกูบ้าแรปกูทำแม่งอยู่คนเดียวกลับบ้านไปนอนเขียนเพลงอยู่บนเตียงในแต่ละปีนักเรียนก็จบไม่ใช่น้อยทำไมกูเห็นแค่นายร้อยกับนายแพทย์ว่าที่อยู่บนบอร์ดโรงเรียนกูอยากจะบ้าเกณฑ์ทหารเพื่อออกไปรับใช้ชาติเลยคิดว่าอิสรภาพในแม่งช่างน่าบัดซบทหารเกณฑ์ต้องจากบ้านเพราะโดนลากไปรบบางคนต้องสู้กับหญ้าตากผ้าแล้วก็ฆ่ากับมดต้องไปเป็นทาสพวกบ้าอำนาจลาภกับยศส่วนคนมีเงินก็ยัดเงินใต้โต๊ะอ่ะเหยียบมันไว้ให้มิดอย่าให้เรื่องเงินได้โป๊ะเพราะเงินแม่งทำได้แทบทุกอย่างเลยรวมถึงส่งลงนรกระวังจะโดนเขาหมั่นไส้เอาถ้ามึงติดวางเชิงกูพูดไปประเทศไทยก็ตามเดิมพี่โจนินพูดถูกใช่แล้วทุกคนต้องการเงินแต่ครอบครัวและคนที่บ้านต้องการมึงกูเคยคิดว่าการห่างบ้านมันคือเรื่องสนุกแต่เอาจริงๆมันเหนื่อยอยู่กับที่บ้านมันคงดีที่สุดแหละกูคิดอย่างนั้น
โอ้แชทกันมาใหญ่นะครับเวลาจะลืมตัง
แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเพราะความคิดของใครของมันเลยไม่มีผิดไม่มีถูกต้องเข้าใจและแยกแยะสิ่งที่ควรยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งต้องมีจิตสำนึกกันอย่าไปโตแค่ที่ตัวดิหากรับผิดชอบกับชีวิตเรียงลำดับความสำคัญใช้สมองมึงที่ตวงและก่อนจะทิ้งกูก็ต้องทวนอีกอ้ออะไรที่เลี่ยงได้บางอย่างก็ควรหลีกอ้อพวกเรียนอยู่ในคอมเมนต์แค่อยากจะกวนตีนคนมันรับไม่ได้ที่รามกูคมและมีแต่ความจริงว้าวกูทำมาด้วยตัวเองไม่คิดว่าดวงดีช่วยขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มีส่วนร่วมทำใจมาได้ระยะหนึ่งแล้วที่แหวนเพชรหายหลังต่อจากนี้กูจะได้รู้ว่าใครที่ควรดีด้วยโลกนี้สวยไหมมันก็ขึ้นอยู่ที่คนกูว่าบางมุมที่กูไม่ชอบก็ดูน่าเกลียดพิกลอ๋อสิ่งที่กูทำมันไม่มีเกียรตินิยมแต่กูมั่นใจว่ากูต้องรอดบนโลกที่เหวี่ยงและเหลี่ยมที่คมมันไม่มีใครอยากเกิดมาจนหรอกฟังที่แต่ละคนบอกใครๆก็อยากมีเงินอยากมีชีวิตที่ไม่ต้องจนหรอกเวลาที่เหนื่อยแค่มีคนรักเดินเข้ามาซบกอดและกูยังตายไม่ได้พร้อมสูดหายใจให้ลมมันยกปอดเรื่องความรักกูต้องไม่มักง่ายดูแลกันและกันได้ไม่ใช่สักแต่รักใครส่วนหน้าตาต้องพอประมาณไม่ใช่ว่าสวยนอนรอสตางค์เพราะแค่ความรักในทุกวันนี้มันไม่สามารถจะแกะออกมาเพื่อรับประทานได้อ๋อ
เฟียวอ่ะ อืม โห โฟจัดนะ
กูเองก็ไม่รู้ว่ามันยังมีใครฟังมาถึงตรงนี้บ้างคิดภาพว่าสิ่งที่กูพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันจริงเปล่าแล้วแต่ความคิดมึงจะตีความกูเชื่อว่ากูเกิดมาแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้หวังเหี้ยอะไรอีกเลยในชาติหน้าไอ้สัส On the wing ครับ On the wing เอง
เยี่ยมครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด ใกล้จะจบอยู่แล้ว แต่พวกกูเพิ่งเริ่มสัส
สองพันยี่สิบเอ็ด จะจบอยู่แล้วแต่พวกกูเพิ่งเริ่มแต่จบไปแล้วนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง แล้วตอนนี้โอเคทุกคนตามไป recap กันครับ